หรือว่านี่คือรางร้ายของเศรษฐกิจจีนนะครับ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยถูกเทขายอย่างหนักถึง 6 ล้านล้านดอลลาร์เลยทั้งในตลาดจีน ตลาดฮ่องกง รวมถึงหุ้นจีนที่อยู่ในอเมริกาอีกด้วยนะครับ หลังจากมีข่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำจีนในสมัยที่ 3 แล้วทำไมนักลงทุนถึงกลัวจังเลย เกิดอะไรขึ้นกับสมัชชาใหญ่ของจีนนั้น เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ ตลาดหุ้นจีนนะครับที่ถูกเทขายอย่างรุนแรงกว่า 6 trillion เลยนะทั้งตลาดของฮั่งเส็งนะครับแต่ชีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเองก็ร่วงนะฮะรวมถึงหุ้นจีนอยู่ในตลาดอเมริกาก็ร่วงยับครับไม่พอครับเงินหยวนเองก็ร่วงยับอีกด้วยนะครับก็แปลว่าการที่มาของคุณสีจิ้นผิงเนี่ยที่เป็นประธานาธิบดีสมัยที่3เนี่ยนักลงทุนหรือตลาดเนี่ยดูไม่ค่อยพอใจอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าถามว่าทำไมถึงไม่พอใจก็คือเรื่องของนโยบายการเจริญเศรษฐกิจนั่นแหละที่เป็น Common Prosperity ที่ทำให้เกิดการควบคุมนะครับบริษัทใหญ่ๆต่างๆนานารวมถึงเจาะฟองสบู่ตัวเองด้วย และก็ไม่ได้พุ่งเน้นไปยังการเติบโตของ GDP แต่เรื่องของการกระจายรายได้เท่าเทียมกันมากขึ้น ซึ่งก็มีความโน้มเอียงในฝั่งตรงข้ามของทุนนิยมนั่นเองนะครับ